เสียงดีร้องเพราะกับ JBL PBM 100 ไมโครโฟน Vocal Dynamic พร้อมสายที่จะทำให้คุณสนุกไปกับการร้องเพลง ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกนั้น ไปชมกันเลยครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เรามีไมโครโฟนรุ่นใหม่จาก JBL มารีวิวกัน และตอนนี้ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ นั่นก็คือ JBL PBM 100 นะครับไมโครโฟนในรูปแบบ Vocal Dynamic ที่มาพร้อมกับสายไมค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ โดยในกล่องนะครับจะมีไมโครโฟนนะครับแล้วก็มีสายเคเบิลยาว 3 เมตรให้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับแปลงขนาดหัวแจ็คโฟนจาก 6.3 มิลลิเมตรเป็น 3.5 มิลลิเมตรนะครับ มาดูกันที่ดีไซน์ของตัวไมค์กันบ้างนะครับ JBL PBM 100 Wired Microphone ได้รับการออกแบบในระดับที่พรีเมียมนะครับ หัวไมค์เป็นแบบตะแกรงลวดพร้อมกับบุฟองน้ำกันลมด้านในนะครับ มีรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid ทำให้ได้เสียงร้องที่สมบูรณ์แบบ ช่วยลดเสียงลมแล้วก็เสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ด้ามจับของไมค์ออกแบบมาให้จับได้อย่างกระชับมือนะครับ มีปุ่มเปิดปิดไมค์ที่ย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เผลอไปกดเวลาที่เราใช้งานไมโครโฟนอยู่นะครับ โดยวิธีการ set up ไมค์ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เสียบสายไมค์เข้าไปนะครับ แบบนี้ก็พร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือเสียงจากไมค์ JBL PBM 100 นะครับ ไมโครโฟนที่สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ที่มีช่องเสียบไมค์นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ทาง JBL แนะนำให้ใช้งานร่วมกับ JBL Party Box นะครับ เพราะว่าออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกันนะครับ ซึ่งถ้าใช้งานร่วมกันแล้ว รับรองว่าคุณจะได้ประสบการณ์เสียงที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปรับฟังเสียง JBL PBM 100 ผ่านเจ้า JBL Party Box ตัวนี้กันเลยครับ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวย งาม Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my baby, I'm trying so you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close into your eyes. Me, you won't ever be alone.
สำหรับ JBL PBM 100 ไมโครโฟนแบบมีสาย ราคาปกติอยู่ที่ 2,500 บาท ราคาพิเศษเพียง 1,790 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าซื้อ JBL PBM 102 ตัว ราคาปกติอยู่ที่ 5,000 บาท เรามีโปรโมชั่นเหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้นนะครับ เอาไปร้องเพลงเป็นคู่สนุกสนานแน่นอนนะครับ หาซื้อได้ที่โชว์รูม Mahajak ทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้าน Dream Theater ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และ www.mahajak.com นะครับ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับ เพื่อความมั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อนั้นเป็นของแท้หรือไม่นะครับ ให้สังเกตที่สติ๊กเกอร์ Mahajak ที่ด้านหน้ากล่องสินค้านะครับ เพราะว่าสติ๊กเกอร์ตัวนี้จะเป็น QR code นะครับ ให้คุณสามารถสแกนเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ รวมไปถึงสิทธิในการรับประกันสินค้าด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ JBL PBM 100 นะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Mahajak Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ คลิปดีๆ จากพวกเราอีกนะครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ